ครับผมสวัสดีครับนะครับเข้ามาแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกที่ เข้ามารับฟังรับชมนะครับทางเพจอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามนะครับวันนี้ ขอดูก่อนแล้วกันว่ามันไลฟ์ได้หรือเปล่าโอเคไลฟ์ได้นะครับไลฟ์ได้ สักครู่นะครับโอเค ไลฟ์ได้ครับไลฟ์ได้อ่ะนะมาแล้วสัญญาณโอเคเป็นไงบ้างนะครับก็กดแชร์กันเยอะๆแล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับเดี๋ยวผมขอ เช็คสัญญาณไปในตัวก่อนสักครู่นะครับ นะ เดี๋ยวดูกัน ยังไม่ขึ้นนะครับคอมเมนต์ใจเย็นนะครับผมเพราะว่าเพจนั้นโดนนะครับน่าจะโดนน่าจะโดนแบนไปผมอาจจะ เขาเรียกอะไรอะนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับหลายๆครั้งหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เลยมาไลฟ์ เพจนี้ชั่วคราวนะครับผมดู กี่วิวแล้วก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะครับก็งงๆว่าทำไมถึงมองไม่เห็นเพจนี้นะ โอ้ยี่สิบสี่วิวนะครับยี่สิบสี่วิวเดี๋ยวขอดูคอมเมนต์ก่อนแล้วกัน งงๆอยู่โอเค ปิดตรงนี้ก่อนปึ๊บสักครู่นะครับ อ่ะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวทักทายสมาชิกก่อนแล้วกันนะครับเพจนี้อาจจะแปลกๆนิดนึงครับสวัสดีปัทมานะครับสวัสดีเพื่อน มาชื่น แล้วก็ โจนะครับโจ วันสิทธิวิมานอสูร ปัทมานะครับไก่กระต่ายนะครับเหมียวเหมียวเงานะแล้วก็ระดาแซ่โอนะครับต้น แล้วก็นีออนนะครับปัทมานะครับก็มาเพจนี้ก็มีคนตามเข้ามานะครับชมไลฟ์สด เช่นเดิมนะครับเช่นเดิมตอนนี้ก็สี่สิบกว่าวิวแล้วนะครับอาจจะไม่ไม่เยอะเท่ากับเพจนั้นแหละนะครับเพราะเพจนี้ คนจะน้อยกว่าเยอะนะครับก็คุยครับที่คุยได้แล้วกันนะครับสวัสดีพี่เอนะครับสวัสดีท่านเลยแล้วกันนะ สวัสดีป้านอมนะครับสวัสดีนะส้มซ่านะครับส้มซ่า นะก็มีคนตามมากันเรื่อยๆนะครับผมนะสวัสดีสมพรชูชาตินะครับทักทายกันเข้ามาครับที่มาตามมาในเพจนี้นะครับวันที่ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็จะเป็น งานที่ว่าผมรับลูกศิษย์นะครับก็จะมีล็อกเก็ตนะครับที่พี่เอเขา เอามาให้นะครับแล้วพี่เอเขาเอามาให้แล้วนะครับผมผมได้ทำการปลุกเสกนะครับแล้วก็แจกไว้นะครับใน วัน ยี่สิบสามนี้นะครับคือใครมาใครได้นะครับ ไม่มีการเอาไปเผื่อแผ่ใครนะครับใครมาใครได้เท่านั้นนะครับคือของใครของมันแหละนะครับใครมาก็ได้รับจากมือนะครับ ในวันเกิดนะครับก็ขอบคุณแล้วกันนะครับพี่เอที่ทำมาให้ผมแล้วกันจำนวนประมาณสัก แปดร้อยกว่าชิ้นนะครับแปดร้อยกว่าชิ้นนี่คือผมแจกนะครับผมแจกให้ฟรีๆนะครับ และไม่ได้มีค่าใช้จ่ายหรือว่าอะไรต่างๆครับแต่ว่า กติกาคือคุณต้องมานะครับในวันที่ยี่สิบสามนี้นะ <coughs> ผมไม่รู้ว่าเหลือจะแจก เยอะหรือเปล่านะครับโอ้ขอบคุณมากครับอุ้มอุ้มนะครับดาวหนึ่งร้อยเก้าดวงนะ สวัสดีชื่นชดานะครับจีนากุวิพัฒน์นะแล้วก็สวัสดีท่านนะครับสวัสดีอาริสานะครับอียุยนะครับแล้วก็กัญญารัตน์ณัฐพลนะครับพอดีก็เพิ่งสั่งมาเหมือนกันนะครับนะ ก็เมื่อคืนนี้นะครับก็เล่นเอาอาจารย์ทิวเยี่ยวรถกางเกงเลยนะครับถ้าเกิดใครที่อยู่เหตุการณ์ก็จะรู้นะครับนะกะจะมอมเขานะครับสุดท้ายตัวเองโดนนะครับนะสุดท้ายตัวเองก็ สละชีพนะครับสละชีพนะเยี่ยวแตกคางเกงเลยนะครับไม่รู้สึกตัวเลยนะ เออก็กินเหล้านะครับอย่าให้เหล้ากินเราที่บอกนะเรียบร้อยครับธาตุไฟแตกเรียบร้อยเมื่อคืนนะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีท่านเลยทักทายกันนะครับผมนะยี่สิบสามนี้นะครับก็รับสิทธิ์ตามปกตินะครับก็เสริมเสน่ห์เมตตานะครับผมแล้วก็ไล่คุณไสยมนต์ดำแหละนะประมาณนั้นแล้วก็แจกล็อกเก็ตนะครับก็จะมีโรงทานใครที่มาร่วมทำโรงทานก็ติดต่อได้นะครับติดต่อมาได้ครับที่ช่างบูญหมื่นเมียโอ้ร้อยเจ็ดวิวนะครับร้อยเจ็ดวิวแล้วถือว่าร้อยถือว่าร้อยก็ถือว่าไวนะครับ ร้อยเจ็ดวิวก็ถือว่าไวนะก็คือว่ายังมีคนดูเป็นร้อยนะครับโอเคนะไม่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 ขี้เหร่แล้วนะครับคนดูเป็นร้อยถือว่าโอเคนะเพราะว่าในเพจนี้คนก็ ไม่ค่อยได้ติดตามนะครับไม่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ สวัสดีครับสวัสดีอ้อยนะครับประภานะครับนายหนุ่มหัวเราะใหญ่เลยนะครับสวัสดี ทุกท่านนะครับนะสวัสดีจ๊อบนะครับก็เหตุการณ์เมื่อคืนก็นะอย่างที่เห็นนะครับก็เปิดเพลงเปิดเพลงกันนะครับ นะอะไรต่างๆว่านไปเขาบอกซ้อมครับซ้อมซ้อมเฮียอะไรครับกูว่าไม่ได้ซ้อมหรอกนะครับแดกครับฝังนะครับ กูก็อุตส่าห์จะเบาๆเหล้านะครับโอ้โหไอสัตว์ล่อซะเหล้าสำนักมันเกือบหมดนะครับเมื่อคืนเหลืออยู่สามแบนครับ นะวันเกิดผมนะครับใครจะเอาสุรามาให้ได้ครับไม่ได้เท่ากับแช่งกูไม่ไม่ไม่เท่ากับแช่งผมนะครับเดี๋ยวบังเกิดหาว่าเฮ้ยให้เหล้าเท่ากับแช่งครับไม่แช่งครับผมนะให้ได้ครับว่าเหล้าตอนนี้นะครับจะหมดแล้วครับหลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนครับเหล้ากูไปแล้วครับ ถ้า <coughs> ไม่เหลือเลยนะ งงๆกับไอ้นี่ที่ไลฟ์อยู่นะสักครู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมดูกัน สวัสดีครับสวัสดีอุ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนสักครู่นะครับงงครับงงอ่ะมาต่อ สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์เหมือนหน้ายังไม่ส่างครับนะกูยังไม่ส่างเมาเลยครับหน้ายังยับเลยครับตอนนี้นะ ธาตุน้ำแตกครับอ๋ออาจารย์ทิวธาตุน้ำแตกแตกครับอาจารย์ทิวแตกจริงเมื่อคืนครับผมนะเยี่ยวแตก แตกจริงนะกูละขำเลยครับโอ้โหเยี่ยวล้นเกงนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ คือไม่มีแรงที่จะถอกกางเกงออกมาเยี่ยวครับ เออเอาว่ากันไปนะเนาะนะของใครของมันแหละนะครับที่บอกนะครับทางใครทางมันนะครับนะใครกินเหล้าก็ที่บอกว่ามีสตินิดนึงแล้วกันนะครับไม่มีใครชนะเหล้าได้ครับไอ้สิ่งในโลกใบนี้ที่ผมยังชนะไม่ได้นะครับก็คือหนึ่งคือสุราครับสองคือนารีครับนะ สองสิ่งนี้ครับผมยังชนะไม่ได้เลยครับสุราและนารีนะครับอย่างอื่นก็ชนะหมดแล้วนะครับสุราและนารีนี่ยังชนะยากครับ นะ โดยเฉพาะสุราเนี่ยนะครับกูกินเท่าไหร่ก็ไม่ชนะมันนะครับเมาตลอดแพ้ตลอดนะครับเมาอ้วกนะครับผมนะถ้าเมาหนักก็อ้วกเลยนะครับประมาณนั้นนะแต่ถ้าเกิดอยากชนะมันต้องนะกินแบบมีสติ รอดตายครับโถอีกกุ้งกิ้งครับรอดตายครับสวัสดีครับสวัสดีท่านเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะก็ใครที่ต้องการที่มาทำโรงทานนะครับก็มาได้นะครับผมติดต่อช่างบูญหรือเบอร์ใครก็ได้ครับลูกศิษย์ผู้หาผมนะครับมาได้เลยนะครับหรือคุณจะมาเองได้เลยนะครับในวันนั้นผมไม่รู้หรอกนะว่ามากี่คนแต่ผมรู้ว่ามีของแจกนะครับของแจกก็ทำมาจำนวนจำกัดนะครับแค่แปดร้อยกว่าชิ้นนะครับเป็นล็อกเก็ตเล็กๆสวยนะครับสวยเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปให้ดูแล้วกันนะครับสวยเล็กขนาดพกพาเลยคือสามารถห้อยได้เลยหรือไม่ก็เอาไปเลี่ยมดีกว่านะครับไปเลี่ยมกันลบนะครับคือถ้ามาดีครับทำมาสามารถห้อยได้เลย นะครับ ทำมาใช้ได้อยู่ผมเห็นของจริงแล้วครับเพราะว่าเอามาให้ผมวันนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวรอ น่าจะวันพุธหรืออะไรนะครับผมอาจจะปลุกไว้นะครับ ยุ้ยบอกว่าอยากได้อะไรได้ขวดลีไปทำกำแพงก็เลยให้อาจารย์ทิวช่วยผลิตครับถูกยุ้ยจะเอาขวดลีไปทำกำแพงอีเวนนะครับผมนะ กะลาดำนะครับอ้ำนะเออเอาอาจารย์โดนข่มใจครับโดนขืข่มใจอะไรวะเนี่ยฮะ ยึดรอดตายหลายคนครับสวัสดีครับอาจารย์ครับโอเคช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ คือในการมาหาผมเนี่ยนะครับมาได้เลยนะครับวันเสาร์ไม่ใช่ว่ามาวันธรรมดาผมจะอยู่เฉพาะวันเสาร์คือรับลูกศิษย์จะวันเสาร์ครับแต่ถ้าเกิดสักยันต์จะสองวันคือศุกร์และเสาร์แต่ถ้าเกิดวันธรรมดาสามารถนัดมาสักได้ครับ อันนี้คือกติกานะครับสำหรับ ที่ว่าผมกระทำมาโดยตลอดนะครับคือ วันเสาร์เนี่ยไม่ต้องจองเลยนะครับแค่โทรหาผู้ให้คำแนะนำนะครับที่ผมให้ไว้นะครับว่า มาอย่างไรนะครับ เตรียมอะไรมาบ้างแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีเงินไม่ต้องเตรียมอะไรมาครับผมนะมาแต่ตัวพอนะครับค่าคงค่าครูอะไรต่างๆไม่ต้องให้กูหรอกนะครับผมทำจริงนะครับให้จริงนะอาบน้ำมงน้ำมนต์แรงต่างเนี่ยนะครับมีแผนกอาบน้ำมนต์แรงต่างให้นะครับไม่มีค่าอาบน้ำมนต์ไม่มีค่าอะไรนะผมบอกนะครับก็ อาบให้นะครับแล้วก็รักษาให้จนกว่าจะหายนะครับแต่คือคุณต้องมาดูอาการ ถ้าได้ดูวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็จะมี เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ว่าเป็นน้องคนหนึ่งแล้วกันนะครับที่เดินทางมาจากนครศรีธรรมราชที่โดนของอิสลามหรือของแขกนะครับรอบนี้ก็จัดหนักเหมือนกันนะครับ มาผมทั้งตัวเองและน้องชายน้องชายหายแล้วเหลือตัวเองนะครับ ก็วัดกันไปนะครับว่ามันจะหายหรือไม่หายนะครับผมนะประมาณนั้นนะเจ็บเจียนตายจริงๆนะครับที่บอกนะ เขาเขาอยากหายนะครับเขาไม่อยากตายนะ ก็โดนเผานะครับโดนตีอยู่ในอวัยวะเพศอะไรต่างๆก็ว่านไปนะครับก็ รอลุ้นนะครับรอรอลุ้นหลายๆเคสนะครับว่าจะหายหรือไม่หายแล้วกันนะครับแขนเป็นไงบ้างครับอาจารย์ผลงานหนูครับโอ้โหอีสัตว์กูว่าใครนะผลงานมึงนะครับแขนเป็นไงบ้างครับผลงานหนูครับอันนี้ก็คือแผลเป็นนะครับนะคงจะเป็นแผลเป็นติดไปแหละนะครับเพราะว่าแผลจากเล็บเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะยาวนะครับแผลเป็นอันนี้นะครับก็เป็น อิสลามอีกที่หนึ่งนะครับจากสุราษฎร์ธานีนะครับไม่ทันตั้งตัวนะครับผมประมาณนั้นนะกูก็เพลินไปนะครับพอไฟแรกนะครับมันก็ไม่ได้ขนาดนี้ครับไฟสองมันคงเก็บความแค้นครับมันเลยเอาเล็บจิกนะครับผมนะผมก็มองแขนซ้ายครับโอ้โหเหนียวครับผมนะแต่เมื่อมาดูขาแขนขวานะครับเรียบร้อยครับนะนิดนึงนะครับเลือบซิดหน่อยๆนะครับประมาณนั้นนะ ตอนนี้ก็กำลัง รอการตกสะเก็ดแล้วกันนะครับแต่ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะสนุกนะครับในการที่เราเป็นครูบาอาจารย์นะครับรักษาคุณไสยมนต์ดำต่างๆนะบางทีไปเจอเหตุการณ์ทุกๆของคนอื่นเขาเนี่ยนะครับแล้วก็ปวดหัวเช่นกันนะครับโอ้สองร้อยหกสิบวิวเฮ้ยนะเริ่มมาแล้วเฮ้ยนะ รอยเล็บที่ระลึกครับผมโอเคนะครับก็ นะลูกศิษย์ผมนะครับก็ไม่มีใครไม่มีใครตั้งตัวหรอกผมก็ไม่ได้โทษนะครับว่าเฮ้ยนะทำไมเขาถึงจิกเพราะว่าตอนนี้เขาทำไปนะครับมันด้วย feel ที่ว่ามันไม่เป็นตัวเขาแล้วนะครับมันเหมือนกับมีอะไรมาครอบงำเขาเหมือนกับคนบ้าเลยนะครับเพราะอยู่กับเขามานานประมาณสักสามถึงสี่ปีนะครับ แม่เขาบอกว่าอยู่กับเขามานานมากแล้วนะครับก็จนจะกลายเป็นคนคนเดียวกันไปแล้วแหละนะครับ แทบจะคุยกันรู้เรื่องแล้วนะประมาณนั้น นะมันก็คงจะซ่อนอยู่ตามอวัยวะเพศนะครับที่ลับต่างๆก็ อย่างที่เห็น นะทั้งตีทั้งแคะทั้งแงะทั้งอะไรต่างๆนะครับก็เอาจนกว่ามันจะเข็ดกันไปข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยรอยแผลเป็นนะครับที่แขน นะต้องดูก่อนนะครับว่าเวลามันแห้งแล้วนะครับแต่คงจะเป็นแหละเพราะส่วนใหญ่ เล็บเนี่ยนะครับจะเป็นแผลเป็นนะครับพวกโดนเล็บโดนอะไรต่างๆนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะครับโอเคสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดี ชาญชอบปาลังนะครับสวัสดีครับ แสงเดือนนะครับแล้วก็พี่บลูเจเปิ้ลไก่ย่างสมนึกเชิญกีบนะครับอย่าปรับปือนะครับวันที่ยี่สิบสามนี้นะครับก็ เข้ามานะครับเข้ามาแล้วกันช่วงนี้ร้อนตังด้วยนะครับประมาณนั้น <laughs> นะช่วงนี้ก็เดี๋ยวโปรแกรมนะครับในการพัฒนาสำนักแรงต่างก็เดี๋ยวรอวิศวกรมาออกแบบดีไซน์แล้วนะครับตอนนี้ก็คือ จะเอา วิศวะมาดูนะครับจะทำเป็นคล้ายๆกับ สามารถไหว้องค์ปู่นะครับขนาดใหญ่จะสร้าง ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับปางนั่งขนาดประมาณสักสิบสองเมตรเนี่ยนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับแต่ตอนนี้ต้องทำเป็นโครงสร้างทำเป็นโดมทำเป็นที่รับศิษย์ใหม่นะครับผมจะปรับแปลงนะครับเปลี่ยนที่รับลูกศิษย์ให้รับได้มากกว่าเดิมนะครับหลักร้อยคนขึ้นเพื่อจะได้ไม่ต้องไปนั่งที่เต็นท์นะครับประมาณนั้นจะได้ไม่ร้อนนะครับ นะที่ผมบอกแล้วว่าผมพยายามจะพัฒนาและปรับปรุงต่างๆนะครับเงินผมมีไว้ใช้นะครับไม่ได้มีไว้เก็บนะมีความสุขทุกครั้งที่ได้สร้างและได้ทำนะครับเห็นสำนักของผมสวยงามนะครับและการโครงการการสร้างพญานาคนะครับมุจลินนะครับกับน้ำตกก็ควบคู่กันไปนะ ร้านกาแฟต่างๆได้เห็นนะครับผมว่างานไหว้ครูไม่น่าจะทันนะ อาจจะทันนะ อาจจะทันเห็นความเปลี่ยนแปลง งานไหว้ครูนะครับว่าเฮ้ย เราอาจจะได้ใช้นะครับโดมใหญ่ๆที่สามารถ รองรับคนได้เยอะกว่าเดิมนะครับเยอะกว่าเดิมนะ สวัสดีครับผมนะ เดี๋ยวๆขอบคุณครับผม สวัสดีขออนุญาตแชร์ค่ะโอเคแชร์ก็แชร์เลยแล้วกันนะครับประมาณนั้นนะตอนนี้ Facebook นะครับต้องบอกก่อนว่า Facebook ของผม มีปัญหานะครับ น่าจะ ไลฟ์ ได้ประมาณวันพรุ่งนี้หรือไม่ก็วัน อังคารนะครับไม่มาไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะติดโทษกี่วันนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะแต่ตอนเนี้ยก็มาไลฟ์เพจนี้ชั่วคราวก่อนแล้วกันแล้ววันนั้นก็ขอโทษแล้วกันที่ว่าผิดนัดนะครับพอดีมันไลฟ์ไม่ได้ทำไงครับก็เลยไปนั่งตีดัมมี่ต่อนะครับนะประมาณนั้น เอาโอเคนะครับวันนี้ผมขอพักเสียงแล้วกันวันนี้ผมพอมาเป็นกระบอกเสียงแค่นี้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมเพิ่งรับลูกศิษย์มานะครับก็ยังนะยังเมาไม่หายยังแห้งไม่หายนะครับก็รับพรแล้วกันนะครับผมนะวันนี้มาให้พรธรรมดาพอจะได้พักผ่อนนะครับวันนี้ผมก็พักผ่อนเหมือนกันนะครับผมนะเอ้าบารมีที่พระเจ้านะครับได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันนะครับส่งผลให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตคิดสิ่งใดขอให้สมหวังแล้วกันนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำรวยเงินทองขอให้เจริญยิ่งขึ้นไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมนะวันนี้ยี่สิบสี่กันยายนนะครับไอ้ยี่สิบสามกันยานะครับเสาร์ยี่สิบสามมากันเยอะๆนะครับจะมีการแจกล็อกเก็ตนะครับมากันเยอะๆแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมนะสวัสดี